เอาละครับมามาพูดคุยกับขุนพิชิตเมื่อสักครู่นี้ขึ้นล็อกแล้วฉีดเท่าไหร่
สามหมื่นครับ
สามหมื่นบาทใครให้
นายเอกครับ
เอวธนี
ไม่ใช่เอกโอเยงครับ
อ๋อพี่เอกพลยิน
ครับ
ชนะมากี่ครั้งแล้วเนี่ย
สิบไฟครับสิบไฟ
ฟอร์มสดเหลือหลายฟอร์มสดจริงๆ
ใช่
สิบไฟเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหไฟนี้คือเป็นไฟที่สิบ
ใช่ครับ
โอ้โหมีแชมป์กี่เส้นแล้วนี่
ไม่เป็นแชมป์เลยครับ
โอ้ ทำไมไม่เป็นแชมป์อ่ะ
ยังไม่ถึงเวทครับ
เหรอพิกัดเท่าไหร่ที่ เล็งๆไว้
ต้อง
พิกัดเท่าไหร่หรือมันอยู่ตัวยังไงพิกัด
ยังไม่อยู่ตัวเลย
ยัง
ครับ
วันนี้จะพิกัดเท่าไหร่
ร้อยสี่สาม
ร้อยสี่เท่าไหร่นะ
ร้อยสี่สามปอนด์
โอ้โหร้อยสี่สามลดได้อีกไหมล่ะ
ลดได้อีกครับ
ร้อยสามห้าได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ ร้อยสี่สิบได้ไหม
น่าได้อยู่ครับ
อ่ะก็ร้อยสี่สิบวางเป้าไปร้อยสี่สิบไปแล้ว
ใช่
รุ่นใหญ่นะรุ่นรุ่นใหญ่เลยนะวันนี้เป็นไงบ้างวันนี้โอเคไหม
โอเคครับ
นะชนะแบบมียกไหนที่ทำให้แฟนมวยเสียวไหม
ยกสามครับ
<laughs> ไปโดนอะไร
ล้มครับและตกใจนะ
ตกใจเหรอชนะมาสิบครั้งไม่น่าตกใจนะขุนอะไรนะ
ขุนพิชิตครับ
ขุนพิชิตอายุเท่าไหร่ละ
สิบเจ็ดครับ
จังหวัดไหน
พัทลุงครับ
พัทลุงนะ บอกพี่น้องชาวพัทลุงหน่อยเอาบอกเลย
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับวันนี้ทำสำเร็จแล้วครับ
เออ ทำสำเร็จแล้วนะ
ไปหน้าไปบ้านไหมครับ
เอาไฟหน้าไว้ใหม่นะไฟยี่สิบเอ็ดนะไฟหน้าโอเคโอเคดีด้วย